ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาสาธิต แลบการแช่เยือกแข็ง เนื่องจากว่าวิธีการแช่เยือกแข็งอาหารเนี่ยเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งอย่างที่เรารู้กันนะคะ ก็สำหรับตัวอย่างวันนี้ที่อาจารย์จะสาธิตก็คือจะเป็นนี่ลำไยอบเอ้ยไม่ใช่ลำไยอบแห้งลำไยสดแช่แข็งเนาะเนื่องจากว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลของลำไยใช่ไหมคะเนื่องจากผู้ประกอบการก็หรือเกษตรกรถ้า เขาไม่สามารถขายเป็นผลสดได้อย่างนี้ เราก็จำเป็นที่จะต้องหาวิธีการถนอมอาหารเพื่อให้เก็บไว้กินนอกฤดูได้ว่าถ้ามันหมดฤดูกาลของมันแล้วเนี่ยเราก็จะกินไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ เป็นการแช่แข็ง การแช่แข็งอาหารก็จะเป็นการถนอมอาหารเพื่อให้เก็บได้นาน ขึ้นระดับหนึ่งนะคะ วิธีการก็คือพอเราได้ผลสดมานะคะ เราก็จะเอามาทำความสะอาดก่อนเนื่องจากว่านอกผลเนี่ยมันก็จะมีสิ่งสกปรกมีเชื้อราเราก็จะเอาพวก ลูกที่เป็นเชื้อราหรืออะไรเงี้ยมาล้าง น้ำเปล่าก่อน แล้วก็เอาพวกขั้ว ไหมเห็นขั้วไหมเอาขั้วออกด้วยนะคะ เพื่อที่สิ่งสกปรกเนี่ยจะได้ออกไป ก่อนที่เราจะเอามาทำการปอกเปลือก ล้างแล้วก็ให้สะเด็ดผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการปอกเปลือกนะอาจารย์ก็ปอกไว้แล้ว นะให้ดูก่อน จะทำการปอกเปลือกไว้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาเมล็ดออก เนื่องจากว่า เราเอาเปลือกออกให้หมดก่อน เสร็จแล้วเราค่อยเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็จะยังมีเม็ดติดอยู่ เสร็จแล้วเราก็ทำการ เอาเม็ดออก วิธีการง่ายๆการเอาเม็ดออกก็คือใช้ปลายช้อนก็ได้นะคะ ที่แหลมๆเนี่ยเห็นไหม พยายามเอาขั้ว หยักตรงขั้วนี้ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นลูกอย่างนี้เห็นไหมก็จะได้เป็น ลำไยที่อาจจะมีแบบบางชิ้นที่มันแตกหน่อยนะ นี่ได้อย่างนี้นะคะ ในระหว่างที่เราทำอันนี้เราก็จะทำการ warm เปิดเครื่อง ตู้ freeze ไว้นะคะ ตู้ freeze ของตึกเราก็คือจะเป็นแบบ chest freezer เนาะหรือเป็น ตู้เย็นแบบ ใช้สารทำความเย็นนะคะ อันนี้จะใช้สารทำความเย็นคือ R404 เห็นไหมตรงนี้นี่ R404 นะคะ ก็ความจุในการให้ เพราะฉะนั้นตู้นี้จะเซตอุณหภูมิได้ เพราะฉะนั้นก็เนื่องจากว่ามันจะดีกว่าตู้ฟรีซที่บ้านเราก็คือมันจะควบคุมอุณหภูมิได้มันจะมีฉนวนเห็นไหมคะ ฉนวนรอบๆเนาะเราก็จะเปิดวอร์มเครื่องไว้ อันนี้จะเซตไว้ที่-20 องศานะคะ อันนี้มันกำลังทำอุณหภูมิลงไปเนาะมันก็จะบวกลบนิดหน่อย เพื่อที่จะเราจะแช่แข็ง มันกดลบได้อีกนะ กดขึ้นกดลงได้อีก อาจารย์จะเซตไว้ที่-20นะคะ เรากดเซตมันก็จะทำอุณหภูมิลงไปอีก เนาะ ในระหว่างนี้เราก็จะมา ทำการเตรียมตัวอย่างก็คือวัตถุดิบของเรานะคะ สำหรับ ตัวอย่างที่อาจารย์จะแช่แข็งอาจารย์จะ ใส่ถุงนี้ ใส่ถุงใส โดยที่เราต้องทำ เสร็จแล้วเราก็จะทำการจับเวลานะคะ ว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการแช่แข็งเท่าไหร่ ถ้าเป็นชิ้นประมาณลูกเท่าลูกลำไยเนี่ย ก็จะประมาณ 4-6 ชั่วโมง แต่นี้เราจะจับเวลาก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเรายังไม่เคยทำ <laughs> เสร็จแล้วถ้าแช่แข็งแล้วครบ อุณหภูมิเช็คอุณหภูมิสินค้าว่าได้ถึง-18หรือยัง เราก็จะเก็บไว้ที่เราจะเอาออกมาชั่งน้ำหนักก่อนชั่งน้ำหนักหลังแช่แข็งนะคะ เสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ในตู้ฟรีซอีกประมาณ 7 วัน 7 วันแล้วถึงทำการทดสอบ การละลาย เนื่องจากว่าครบ 7 วันแล้วเนี่ย อุณหภูมิสินค้าแช่แข็งก็จะ สำหรับ สินค้านี้ลำไยเนี่ยมันแข็งแล้วนะคะ เนาะอาจารย์ก็ชั่งน้ำหนักเมื่อกี้เรียบร้อยละ เสร็จแล้วก็อาจารย์ก็เอามาละลาย ต้องตรวจเช็คดูให้ดีนะว่าเราปิดซีลดีไหมไม่งั้นคือน้ำที่เราใช้ละลายอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะเข้าไปในถุงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักที่เราจะชั่งน้ำหลังละลายเนี่ยมันจะไม่ถูกต้องนะคะ นี่อาจารย์ก็แช่ไว้ในน้ำน้ำก็เป็นน้ำเย็นนะ ก็อุณหภูมิประมาณไม่เกิน5องศานะคะ ก็แช่ไว้จนกว่า แล้วก็บันทึกระยะเวลาที่ใช้ในการละลายนะคะ จะคิดออกมาต่อน้ำหนักของเนื้อลำไยที่ทำละลายเนาะแล้วก็เดี๋ยวว่าชั่งน้ำละลายจนกว่าเนื้อลำไยจะกลับสู่สภาพเดิมเหมือนก่อนที่จะทำการแช่แข็ง นะคะ ก็อันนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนเนาะ ค่ะสำหรับตัวอย่างเนาะอันนี้อาจารย์ ละลาย ครบเวลาแล้วแล้วตัวอย่างก็คือเหมือนสภาพก่อน ผ่านการแช่แข็งนะคะเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะเอามาชั่งน้ำหนักนะ ภายหลังจากแช่แข็งก็คือชั่งทั้งน้ำทั้งเนื้อก่อนนะ ก็คือ 102.1 นะคะแล้วก็ จดบันทึกไว้แล้วเดี๋ยวเราชั่งแต่น้ำออกมานะคะ พอเราเอาตัวอย่างที่ผ่านการละลายแล้วนะคะนี่ก็คือละลายเรียบร้อยแล้วนะมีลักษณะเหมือนกับ ลำไยที่ผ่านก่อนการแช่แข็งนะคะจะสังเกตนะเห็นไหมคือมันจะมีน้ำออกมาหลังละลายนะคุณเรียกว่าหลัง thawing นะคะค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าเราใช้การแช่แข็งแบบ chest freezer ก็คือเหมือนตู้เย็นบ้านเราธรรมดาเพราะฉะนั้นลักษณะของผลึกน้ำแข็งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกิดผลึกชิ้นใหญ่กับชิ้นของวัตถุดิบ ซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่พึงประสงค์คือเมื่อเราผ่านการละลายน้ำแข็งถ้าในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมันไม่ควรจะมีน้ำ loss ออกมาเยอะขนาดนี้นะคะนั่นแปลว่าระดับโมเลกุลของน้ำแข็งที่เกาะกับชิ้นงานเนี่ยมีขนาดใหญ่ เลยละลายออกมาได้เยอะน้ำ loss ออกมาเยอะเมื่อกี้อาจารย์ชั่งน้ำหนักก็คือน้ำหนักเพิ่มมาจากเดิมคือประมาณ4กรัมแปลว่าน้ำจาก ตัวชิ้นลำไยเนี่ยออกมากับน้ำแข็งด้วยนะ ทีนี้ถ้าในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องใช้ให้สินค้าเนี่ยเกิดการแช่แข็งด้วยความรวดเร็วหรือเกิดโมเลกุลของน้ำแข็งขนาดเล็กๆนะไม่ว่าจะเป็นใช้ spiral freezer ใช่ไหมคะที่เราเรียนไปแล้วเนาะหรือ immersion เนาะ cryogenic freezer หรือ air blast freezer หรือจะเป็น fluidized bed ใช่ไหมที่มันจะทำให้เกิดอย่างลำไยเนี่ยถ้าไปผ่าน fluidized bed นะจะสวยเลยน้ำจะไม่ออกมาเยอะขนาดนี้นะคะทีนี้เราก็จะเอามา ชั่งดูว่าน้ำปริมาณน้ำที่อยู่ในน้ำสินค้าเนี่ยจะเยอะเท่าไหร่ วิธีการก็คือเราจะแทน้ำหนักของถ้วยเปล่าก่อนนะ เราจะดูแล้วก็จะเทน้ำออกนะคะว่า มีปริมาณน้ำที่ได้จากลำไยเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหน เยอะมากนะ พยายามให้ออกมาให้หมดนะคะ อาจารย์ก็บีบออกมาด้วยนะ นะคะ ก็อยู่ที่ 18.9 กรัมนะแล้วก็จดไว้นะคะ น้ำนะ 18.9 กรัม น้ำหนักที่เหลือก็คือเป็นน้ำหนักของเนื้อใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาดูตัวชิ้นของลำไยว่า ผ่านการแช่แข็งแล้วมีลักษณะยังไง จริงๆเราอาจารย์ต้องให้เราทำ sensory test ด้วยนะว่าเนื้อสัมผัสของลำไยเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ที่อาจารย์จับก็คือเนื้อมันจะนิ่มแล้วก็เละกว่าผลสดก่อนการแช่แข็งนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาทดสอบชิมนะอาจารย์ชิมก่อน ก็จะเหนียวเหนียวกว่าผลสดนิดนึง แล้วอาจารย์ก็ค่อยไปให้คะแนนในแบบฟอร์ม sensory test นะคะ แต่โดยรวมก็คือโอเค ถ้าเราจะใช้ในการแช่แข็งเพื่อถนอมอาหารในครัวเรือนอย่างเงี้ยได้นะคะ เห็นไหมสีก็จะไม่คล้ำนะคะ ถ้าเราทิ้งไว้ให้เกิดการ เน่าเสียเนี่ยมันก็จะเสียดายของใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ